อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหาผลลบของเวกเตอร์นะครับ ด้วยวิธีการกราฟิก การหาผลลบด้วยวิธีกราฟิก โดยเขาให้หา a ลบ b นะครับ แล้วก็ให้หา a ลบ b ลบ c ด้วยวิธีกราฟิก ตัวเนี้ยเวกเตอร์ a เนี่ยมีค่า สาม นะครับ ก็คือเรานับตามจุดไปเลยเวกเตอร์ b ก็ สอง c หนึ่ง เวกเตอร์นะครับ สมมุติว่าเวกเตอร์วิ่งไปทางขวาถ้าเป็นบวก สมมติว่าเรายกตัวอย่างว่าทางขวาคือบวก j ลบ j มันจะวิ่งไปทางซ้าย คือวิ่งไปทางทิศตรงข้ามแค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือลบ j ดังนั้น a บวกด้วยลบ b a บวกด้วยลบ b เราใส่ a ไปก่อนนะครับ สาม ใส่ สาม ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวผมนะสามหนึ่งสองสามอันนี้ก็คือเวกเตอร์ a บวกด้วย b b วิ่งมาทางนี้นะครับ เราจะไปตรงไหนก็ได้แต่ทิศทิศทิศมันต้องคิดทิศทิศเดิมอะเราจะหันลูกศรอื่นไม่ได้ มันจะมีแค่บวกกับลบที่เป็นทิศตรงข้ามแค่นั้นนะครับเวกเตอร์คือขนาดและทิศทาง อันนี้ลบ b ดังนั้น a บวกด้วยลบ b ผลลัพธ์ที่ได้คือตั้งแต่ต้นไปถึงปลาย นี่คือขนาดที่ได้นะครับ ก็คือ a a ลบ b โอเคนะครับ ต่อไปหา a ลบ b ลบ c ใส่ a ไปเหมือนเดิม a ไปเหมือนเดิมนะครับ มีขนาด สาม ขนาด สาม สามเอ ลบ b ลบ b ลบ b ก็ลบสองไป ลบ สองบี จริงๆเราจะเขียนว่าลบ b เฉยๆก็ได้นะครับหาลบ b แล้วก็ c ทิศตรงข้ามแต่เป็นลบ c ก็อยู่ข้างบน เอาหางต่อหัวนะครับ เอาหางต่อหัว อันนี้ก็คือลบ c ลากตั้งแต่จุดต้นไปถึงจุดปลาย a ลบ b ลบ c นี่คือขนาดที่ได้นะครับ ก็คือ a ลบ b ลบ c โอเค เรียบร้อยนะครับ